ไข่ตุ๋นราชวงศ์ฮั่นเป็นไข่ไก่จากมณฑลไหหลำหำไหลเอ้ยหำไหลอุ้ยกินแล้วหำไม่ไหลโอ้ยโอ้ยขอยืนยันนะครับไม่ใช่ยืนยงโอภากุลแม่อร่อยจริงๆครับสนับสนุนโดยช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์ถูกใจไหมเจ้านาย
ครับวันนี้เมนูอะไรครับ
ผักบุ้งไฟแดงครับคุณชาคริตครับนี่มิสเตอร์หลุมครับผมผักบุ้งไฟแดงครับเชฟกระทะรั่วครับผม
อะไรกินคะวันนี้
ผัดถั่วเขียวครับ
อ้าวนี่ผัดถั่วงอกไม่ใช่เหรอคะ
ถั่วเขียว
ถั่วงอกค่ะ
เขาใช้ถั่วเขียวปลูกแล้วกลายเป็นถั่วงอกบ่หูเรื่องอย่างเล่เจ้านี่
อ้าวแล้วก็บอกว่าที่นี่หูจะบอกเอาถั่วเขียวไปปลูกก่อน
ไก่ทอดตะไคร้ครับอูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นต้มจืดไข่น้ำใส่หมูเด้งวันนี้หมูไม่เด้งกูเด้งเอง สนับสนุนโดยยาทาสังคังตราฤาษีคัดจมูกและเมือกไหลครับ
มันห้ากับกูเป็นประเด้ง
คุณเบื่อไหมกับอาหารเดิมๆแต่นี่คือผัดไก่บ้านใส่พริกแกงใส่หน่อไม้และนี่คือเมนูพิเศษต้มเค็มกระดูกอ่อนใส่หัวปลีแต่ท่านโทรสั่งตอนนี้คุณได้ชิมฟรี2 ช้อน
แบบนี้แห้งเราทุกเทือประจำ
ผัดดอกไม้กวาดครับ
อุ้ย
ดอกไม้กวาดใส่ข้างในไก่ครับไม่ใช่อันนี้ครับอันนี้ครับ
โอ้ยไม่ อ๋อโอ้ตกใจเบิดนะว่ามันพัดไม่กวด สรุปแล้วพัดยังคะ
ผัดดอกไม้กวาด
เอ้ามันบ่คือกันบ่คะ กวนตลอดเนาะ
นี้นะครับหมูอบเนยครับผมซี่โครงหมูอบเนยครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวได้กินครับ ซี่โครงหมูอบเนย แป๊บเดียวครับ
วันนี้ว่างเหรอคะ
น่ากิน ว่างครับถ้าไม่ว่างจะมาทำหาพระแสงอะไรนะครับ ปลาส้มทอดนะครับแล้วก็หมูอบเนยพร้อมส้มตำนะครับ
โอ้ยส้มตำอร่อยไหมคะวันนี้
เอาต้องอร่อยสิครับแม่เราตำหากล้วยตานีปลายเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวหิวิไปหิวิมาทำไมครับเดี๋ยวพอจัดเต็มเลยให้น้องครวญครางอย่างมากมายเลยทีเดียว
โอ้ยถามก็ไม่ได้
ทอดปลาสมกับแกงหน่อไม้อาหารถึกใจและแซ่บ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 
กินน้ำได้บ่อาย
นี่นะบ่เคยเห็นมิแต่สแตก
โอ้ยขอกินน้ำได้ก็บ่ได้เนาะ
นี่เด้อสีปากก็เด้อ
กินน้ำแน่
วันหยุดมาห่อกับข้าวไปกินห้างค่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
ตำแตง เฮ้ยตำแตง ผักลวกครับไข่ชะอมน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแมงดาเนื้อสับผักกะปิไก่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 
เออโอ้ย ให้รถที่มูจักดอกบักอีก
ลองทานเลยไก่ไก่
ต้องกินแม่มันขั้นเขียวเว้ยเบ้าเพื่อหันละ
หม่ำพี่หม่ำ
เมียกู
พี่หม่ำพี่หม่ำ
ครับ
เขาบอกกันว่าตลกเดี๋ยวไปเล่นต่อที่เวิร์กพอยต์พี่เขาจะถ่ายรูปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใครพี่ งานสหมงคลฟิล์มพี่ไม่ใช่งานเวิร์กพอยต์
เป็นห่วงอ่ะ หาย
เล่นเต็มร้อยเลยพี่เท่ง
ก็ มันต้องป้องกันอ่ะยุคนี้สมัยนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะครับป้อง